Guyver มนุษย์เกราะชีวะ
何を求め、なぜさすらい、なぜ生まれて、なぜ生きるのだろう。受け継いだ見知らぬ力で何かを守ることと信じて、闇の中でなくしたものを探して探して、時の中でやがて来る光を待つ、光を待つ、いつかまた会えることを夢見てる。
ฮะ แย่แล้ว ฮะโอ้ย โชเนี่ย โชหายไปแล้วอ่ะ
ว่าไงนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เจ้าโช ดูท่าว่าจะแอบออกไปทางหน้าต่างตอนที่ฉันหลับอยู่อ่ะ
ฮะ
คุณปู่ ท่านอาคิโตะทิ้งจดหมายไว้ค่ะ
จะไปภูเขามินาคามิพร้อมกับโช ไม่ต้องเป็นห่วง
หรือว่า
ล้อเล่นหรือไงเนี่ยที่นั่นมีเจ้าปีศาจห้าตัวนั้นรออยู่ไม่ใช่เหรอฮะ แถมร่างกายของเจ้าโชก็ยังไม่หายดีอีกด้วยสิ
มีมาคิชิมะคุงคอยช่วยก็น่าจะอุ่นใจได้นะ เพราะเขารู้เส้นทางภายในเรดิกพอยต์เป็นอย่างดี
เออ แต่แต่ว่าทางด้านนั้นน่ะมัน
ตอนนี้พวกเรามีแต่ต้องเชื่อในตัวพวกเขาแล้วรออยู่ที่นี่
เฮ้ย เชอบ้า เป็นห่วงพ่อมากก็เลย
ตอนที่สิบสามโศกนาฏกรรมของเอนไซม์สอง
ฮะ
โช
หืม มีอะไรงั้นเหรอ
เออฮะ
นี่ยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนกะไม่ใช่เหรอ อะฮะอะ
ฮะ อ๋อ
พ่อครับ
ฮะ
ตอนนี้ ผมมาช่วยพ่อแล้วครับ
โช โอ้โอ้นี่ลูกลูกเสี่ยงอันตรายเพื่อมาช่วยพ่องั้นเหรอ
ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะมีคุณมาคิชิมะคอยช่วยเหลือผมอยู่นะครับ
อ่าฮะ
ฮะ พ่อครับไปกันนะครับ
อ๋ออืมได้
เร็วเข้า
เออฮะ
ฟุคามาจิ
พ่อครับหลบไปข้างหลังก่อนนะ
สวมเกราะ
Guyver
ลุยเลยฟุคามาจิ
ครับ
โช โช
พ่อครับไม่เป็นอะไรนะ
เออ แล้วลูกล่ะบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
สบายมากครับถ้าเกิดบาดแผลขณะเป็น Guyver น่ะมันจะรักษาตัวเองได้ครับ
งั้นเหรอลูก
พ่อครับ ทำใจดีๆไว้ครับ
ขอโทษนะลูก
น่าแปลก ทำไมถึงได้ออกมาง่ายๆแบบนี้นะ มันน่าจะคาดการณ์อยู่แล้วว่ายังไงซะ พวกเราก็จะต้องบุกเข้ามาช่วยตัวประกัน แต่ยังปล่อยให้มีการคุ้มกันที่หละหลวม เมื่ออย่างนั้นก็น่าจะย้ายที่คุมขังลงไปอยู่ข้างล่าง เผื่อพวกเราบุกเข้าไปจะได้หนีลำบากขึ้น
ตรงตามที่ด็อกเตอร์คำนวณเลย รีบออกคำสั่งไปยังทั้งห้า
ฉันส่งพวกมันไปแล้ว ฮ่าช่างน่าชมซะเหลือเกิน ปีศาจที่แฝงอยู่ภายใน วันนี้ฉันคนที่จะปลุกมันขึ้นมาเอง
มาแล้วเหรอ โผล่หัวออกมาแล้วเหรอ
<laughs> ขอโทษที่ทำให้รอนาน
แล้วอีกสองคนนั่นล่ะ
<laughs> น่าเสียใจเหลือเกินนะที่พวกนายแยกออกมาจากกลุ่มเนอะ
อะไรนะ
ฟุคามาจิที่นี่ไว้เป็นหน้าที่ของฉันเอง
ฮะ
นายรีบพาพ่อนายไปหาทุกคนเร็วเข้า
งั้น งั้นฝากด้วยนะครับ
คู่ต่อสู้ของพวกแกแค่ฉันคนเดียวก็พอแล้ว
นี่แกยังไม่เข้าใจอีกหรือยังไง แกน่ะ เฮ้ยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเรา
งั้นเหรอเฮ้ยวันนี้ไม่เหมือนวันก่อนหรอกนะ
เออเป็นไรไปครับ คุณมุราคามิครับ
โซอานอยสองคนอย่างนั้นเหรอ เออ เดี๋ยวก่อน นี่มัน ไปตามทุกคนมาเร็ว ให้มารวมกันที่ห้องนี้
มิสกิคุณเซโร่คุณมุราคามิ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ
สำเร็จ
เข้าใจแล้วรู้สึกจะแตกต่างจากเดิมนิดหน่อยนะ
ถูก Pressure Cannon เข้าไปเต็มๆยังไม่เป็นอะไรเลยเหรอเนี่ย
<laughs> ปล่อย Guyver สามให้เป็นหน้าที่ของพวกมันก็คงได้มั้ง
ช่วยเปลี่ยนภาพไปที่ทั้งสองคนนั้นหน่อยสิ
ครับ
เกียวโอเอ๋ยรู้ไหมว่าฉันส่งเดอะเซิร์ฟกับแกสเตอร์ไปเพื่ออะไรกันฮะ ถ้าแค่จับตัวแล้วก็แค่โซอานอยธรรมดาธรรมดาก็น่าจะพอมือแล้ว ทำไมถึงต้องส่งไฮเปอร์โซอานอยไปด้วยล่ะฮะ
อืมบางทีอาจจะรู้สึกเอะใจผู้ชายที่ชื่อมุราคามินั่นก็ได้
บ้าเอ้ย Guyver ก็ดันไม่อยู่ตอนนี้ซะด้วยสิ
แต่ว่าทำไมถึงรู้จักที่นี่ได้ล่ะ
ถูกมองออกหมดทุกอย่างเลยสินะ พวกเราคงประเมินพวกมันต่ำเกินไป
จะปลอดภัยหรือเปล่านะ โชกับคุณมาคิชิมะ
พวกเขาต้องกลับมาที่นี่แน่นอนค่ะ
ว่าแต่คุณมุราคามิเอ่อทำไมคุณถึงได้รู้ว่าพวกมันอยู่ใกล้ๆล่ะครับ
มาแล้ว เอาไปกิน อะไรกันเนี่ย
โช วางพ่อลงก่อนได้ไหมพ่ออยากจะพักสักหน่อย ทั้งๆที่ตลอดเวลาพ่อขี่อยู่บนหลังลูกแท้ๆ พ่อต้องกลายเป็นภาระของลูกไปจนถึงเมื่อไหร่กันนะ ถึงจะรู้สึกสมเพชตัวเองก็เถอะแต่พ่อก็มีความสุข
พ่อครับ ผมขอโทษครับ ที่ผมเอาแต่เงียบมาตลอดผม ผม
ไม่เป็นไรหรอก พ่อเข้าใจลูก แค่ลูกคิดถึงพ่อก็พอใจแล้วไม่ใช่เหรอ
พ่อครับ
คงลำบากมากสินะ ลูกพยายามได้ดี ลูกเป็นผู้ใหญ่กว่าที่พ่อคิดเอาไว้ซะอีก รู้ไหม โช ลูกเป็นเด็กที่เข้มแข็ง เป็นเด็กที่เข้มแข็งจริงๆ
<laughs> พ่อครับ
เป็นอะไรไปเหรอมีคนที่ถูกชมและร้องไห้ด้วยเหรอ ลูกยังมีหน้าที่ต้องทำอยู่นะ ลูกต้อง ปกป้องคนสำคัญอยู่ไม่ใช่เหรอ <laughs> เหมือนเด็กเลยนะ เด็กที่ยังเป็นลูกของพ่อไง ลูกพ่อ <laughs> อ๋อ
พ่อครับไปกันเถอะ มิซึกิกับคุณเทสโร่กำลังอยู่ในอันตราย
ตื่นได้แล้ว ลืมตาขึ้นซะ จงตื่นขึ้นมาเอ็นสายสอง
เอเลเกนแทนครูสถอยไป ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ของมันเอง อืม อืม ตกใจหรือเปล่าเจ้าหนู
เฮ้ย ฮะ
อย่างแกคิดว่าจะชนะเซ็กโทผู้นำของไฮเปอร์โซอานอยที่เข้มแข็งที่สุดในห้าได้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ ถ้าเป็นโซนอยตัวอื่นก็ว่าไปอย่าง คิดแล้วว่าจะเอาของเล่นอย่างนี้ มาใช้กับเดอร์เซิร์ฟคนนี้ได้นะฮะ
เชอะ
คุณมุราคามิ
ตายซะ
ตกลงไปแล้วเหรอ
ไม่รู้สิบ้าเอ้ยคลาดสายตาไปแค่แวบเดียว แทนครอส
ใต้ดินอย่างนั้นเหรอโอ้ยนี่เจ้านี่มันขโมยเอาท่าถนัดของเราไปใช้เฉยเลยนี่นะ
คงใช้ไม่ได้ผลแล้วจะหนีไปจากที่นี่ดีหรือเปล่านะ
โอ้โอ้เอ้ย โอ้ โอ้ บาดแผล
นี่อะไรกันเนี่ย
พ่อครับ
เอ็นสายสอง ฉีกร่าง Guyver ให้แหลกเป็นชิ้นๆซะ
พ่อ พ่อกลายเป็นโซอนอย
เจ้า Guyver ไม่กล้าทำอะไรพ่อของมันอย่างที่เราคิดเอาไว้เลย
แล้วจะต้มยำทำแกงยังไงดี หือ อ๋อ สู้เข้าสู้กันเองสิ
เอ้ยพวกมันทำไมถึงไม่โจมตีเข้าใส่คุณมุราคามิล่ะนั่นน่ะ
รู้สึกตัวได้แล้วเจ้าพวกโง่ ชิ บอคัสเลย ผู้ชายคนนั้น เขาควบคุมจิตใจของโซอานอยและยังสามารถบังคับได้ตามที่ตัวเองต้องการได้อีก
บังอาจใช้วิชาแปลกๆเพราะแก ฉันถึงต้องอับอาย
เขาหยุดมันได้เหรอนั่นน่ะ
เรื่องแบบนี้มันแกเป็นใครกันแน่เนี่ย
คิดไปอย่างนี้ ก็คงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วแปลงร่าง
เย้ย
รูปร่างแบบนี้มัน
นอกจากพวกเราสิบสองขุนพลเทพแล้วยังมีคนอื่นที่มีพลังโซอาลอดอีกเหรอเนี่ย ด็อกเตอร์ รู้อะไรบ้างหรือเปล่า
พลังดีแล้วก็ความรู้สึกคุกคามนี่
หรือว่าจะเป็น สวาลอด
เดอะเซิร์ฟแกสเตอร์พอได้แล้วหมอนั่นไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่พวกเจ้าจะสู้ได้กลับมาได้แล้ว
ครับ
อ๋อคุณมุราคามิ
อ๋อ
คุณมุราคามิฮะโอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ
โอ้ย
เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองล่ะ
อ๋อ
ขอโทษด้วยนะช่วยไปหยิบชุดมาให้ฉันด้วยฉันจะขับรถ
ขับรถเหรอ
ไว้คุยกันทีหลังนะเร็วเข้า
อืม
โชคุงกำลังตกอยู่ในอันตราย
โอ้โอ้ โอ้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  ไม่ได้ จะใช้อาวุธของ Guyver ไม่ได้ ถ้าหากใช้มันออกไป พ่อจะต้องตาย รู้สึกตัวสักทีเถอะครับพ่อ
ฉันอ่านความคิดของมันถึงได้รู้ไง
แต่ว่าคุณลุงกลายเป็นโซอานอยด์เรื่องนั้นนะมัน
แถมยังเป็น แบบพิเศษที่สามารถย่อยสลายเกราะชีวะได้อีกด้วยนะ
หรือว่าจะเป็นเอนไซม์ โชขอให้นายปลอดภัยเถอะนะ
โอ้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 ตาเรา
จัดการเลยเอนไซม์สอง บดกะโหลกของเจ้าหนูนั่นให้แหลกเป็นผุยผง
พ่อครับ
โอ้
จัดการซะ
ฮะ ฟุคามาจิ ฟุคามาจิตายแล้วเหรอ
ทำได้ดีมากเอนไซม์สองไม่สิฟุคามาจิฟูมิโอะเอาละดึงไม่เท่าออกมาได้แล้ว ทำอะไรอยู่จะไปดึงไม่เท่าออกมาอย่างนั้นเหรอ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ทั้งทั้งที่สมองถูกทำลายไปแล้วแท้ๆหน่อยนะฆ่ามัน ดับลมหายใจลูกชายแท้ๆของแกซะเลยเสีย
ในกรณีที่ผู้สวมใส่เกิดหมดสติไประยะหนึ่งแล้วยังไม่เกิดการฟื้นตัว ระบบจะเริ่มป้องกันตัวเองเกินกว่าเหตุเพื่อรักษาชีวิตของผู้สวมเกราะไว้ เป็นเช่นนี้นี่เอง ถ้าคิดถึงลักษณะระบบเกราะชีวะแล้วก็น่าจะคาดการณ์ได้อยู่หรอกว่ามันต้องเป็นแบบนี้ ไหนขอชมพลังการต่อสู้ที่ไร้ความปราณีของ Guyver เป็นขวัญตาหน่อยเถอะ
ทางนี้
อ๋อฮะเฮ้ย โช นั่นมัน นั่นมันคุณลุงอย่างนั้นเหรอ เออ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  เฮ้ย หยุดนะ หยุดเถอะ พวกนายทั้งสองคนเป็นพ่อลูกกันนะ
รู้สึกตัวได้แล้ว ฟุคามาจิ รอประโยชน์นะ อะไรกันเนี่ย อะอะ
ฮะคุณมุราคามิ
ไม่ได้ผลนะ คุณฟุคามาจิถูกควบคุมด้วยคลื่นจิต ของบอคัสที่รุนแรงเหนือกว่าของฉันมากเลย ยิ่งกว่านั้น
โอ้โอ้ยโหดเป็นบ้าเลย อะไรกันเนี่ย หัวเจ้านั่นถูกทำลายเละเลย
ไม่หรอก ถึงจะช้าแต่ก็กำลังฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆแล้ว ปัญหาก็คือในตอนนี้เราคงหวังให้ทำหน้าที่แบบสมองมนุษย์ไม่ได้ซะแล้วล่ะ
ถ้างั้นสิ่งที่ขับเคลื่อน Guyver อยู่ก็ไม่ใช่สติสัมปชัญญะของโชสิ
น่าจะเป็นอย่างนั้น Guyver ในตอนนี้ไม่มีแบ่งแยกมิตรหรือว่าศัตรู เขาจะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าไม่ว่าคนผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม
นั่นมันเออฮะ อย่านะ สมองถูกซ่อมแซมสมบูรณ์แล้ว อีกสักครู่สติของโชก็คงจะกลับคืนมา แต่ว่า ตอนนั้นน่ะ พวกเราจะบอกกับโชว่ายังไงดีอะ
いつもいた人がいない時、仏音ばかり僕を責めた。呼び慣れた名前をもう二度と呼べないなんて寂しいよね。オールのない船なんて頼らずに泳いでいくの Cotton candy 悲しみは口笛とともに消えていくから Cotton candy 人知れず泣いたりなんかしないで眩しすぎても暗すぎてもじっと瞳凝らしてみるよ To find the light in the dark, in the light, to find the invisible thing.
หัวใจที่เป็นแผลลึกจากความผิดพลาดของพลัง เบื้องหน้าของการจู่โจมของเอนไซม์สอง Guyver หนึ่งจึงสวมเกราะไม่ได้ Guyver สามที่พลาดท่าต่อศัตรู มุราคามิจึงต้องเผยร่างที่แท้จริงออกมาให้เห็นเพื่อปกป้อง และมุราคามิก็เล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นให้ฟัง ตอนต่อไปการหลบหนีท่ามกลางสายฝน ความต่างของผู้ที่เห็นชีวิตเป็นของเล่น กับผู้ที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม